คุณรู้จักกับ Herobrine ไหม Herobrine เป็นใคร แล้ว Herobrine นั้นกำเนิดขึ้นมาได้ยังไง วันนี้ผมเอิร์ธนะครับ ก็จะพามาเล่าว่า Herobrine นั้นเกิดขึ้นมาได้ยังไง Herobrine เกิดขึ้นมาได้จากเรื่องเล่าของ creepypasta เรื่องราวสุดสยองขวัญในโลกของอินเทอร์เน็ต ที่ชาวต่างชาตินั้นชื่นชอบเป็นอย่างมาก ต้นกำเนิดของ Herobrine White Eye เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม ปี 2010 ทาง Minecraft เว็บบอร์ดผู้ใช้ชื่อแฟรงกี้ได้ออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับเว็บบอร์ดโฟจาง เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้เล่นท่านหนึ่ง ได้เห็นดวงตาคู่หนึ่ง หลังจากที่เขาได้ฟังแผ่นดิสแผ่นเพลงที่ 13 และภาพถ่ายนี้ก็ได้มาจากท่ามกลางความมืด ภาพที่เห็นนั้นก็จะเห็นดวงตาสองดวงนั้นเงยหน้ามองดู และนี่คือเรื่องแรกเกี่ยวกับ creepypasta White Eye ที่เกิดขึ้นมาในเกม Minecraft ผู้คนกล่าวว่าลักษณะของ White Eye นั้นเป็นสิ่งมีชีวิต เพศเมีย แล้วเธอนั้นก็จะจ้องมองผู้เล่นและติดตามไปเรื่อยๆ ต่อมาเมื่อเรื่องของ White Eye ได้ดังขึ้น และในวันที่ 27 สิงหาคม ก็ได้มีการแต่งเติมเรื่องราวให้มันใหญ่ขึ้นเกี่ยวกับดวงตาสีขาว แท้ที่จริงแล้วเขาก็คือ skin ผู้เล่นธรรมดา แต่แค่มีดวงตาสีขาวที่เบิกขวาวโพลนและเรื่องราวที่เสริมเติมแต่งนั้นเกี่ยวกับดวงตาสีขาว แท้ที่จริงแล้วเขาชื่อ Herobrine และเขานั้นได้เป็นน้องชายของนอชแต่เดี๋ยวความจริงแล้วนอชไม่เคยเป็นน้องชายมาก่อน และเรื่องราวนี้ก็ได้ดังขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งวันที่ 31 สิงหาคม ก็ได้มีเรื่องราวเกิดขึ้น เรื่องกล่าวไว้ว่าเขาได้พบเห็นมนุษย์ชายคนหนึ่งไร้ชื่อ ตาสีขาว เขาไม่ได้เล่นโหมดออนไลน์ เขาเล่นอยู่คนเดียว และในโลกนั้นเขาก็เจอสิ่งปลูกสร้างมากมาย เช่น ปราสาททรายพีระมิด และต้นไม้ที่ถูกพังทลายออกไป และสิ่งนี้ได้ถูกโพสต์ลงไปนั้นทำให้ชื่อเสียงของ Herobrine โด่งดังมากขึ้น และได้มีรูป screenshot นั้นเห็นภาพ Herobrine อยู่ในท่ามกลางหมอก เขาจ้องมาที่เรา และเรื่องที่ไม่โด่งดังมากขึ้นนั้น เป็นเรื่องราวของสตรีมเมอร์ท่านหนึ่งชื่อว่าโบรคราฟได้ stream เกมเกี่ยวกับ Minecraft และเขาเนี่ยได้ไปพบเจอกับเรื่องราวประหลาดๆเขาว่าเขาได้เจอกับ Herobrine แต่ความเป็นจริงแล้ว นี่เป็นเพียงแค่เรื่องโกหกเท่านั้น เขาต้องการปรากระแสให้ Herobrine นั้นดังขึ้น โดยภาพที่เห็นนั้นเป็นภาพวาดที่แปะตรงผนังเป็นรูป Herobrine ซึ่งนั่นเขาต้องการให้คนนั้นตกใจ และเชื่อว่า Herobrine นั้นมีจริง และความโด่งดังนี่เองทำให้ Herobrine นั้นเป็นที่รู้จักกับ Minecraft ทุกคนเกี่ยวกับเรื่องสยองขวัญ ตำนาน และการมาถึงของ mod Minecraft Herobrine ในวันที่ 10 ธันวาคมปี 2010 ผู้คนก็ได้ออกมาทำ mod Minecraft กัน สร้างแท่นบูชา Herobrine เพื่อสามารถอัญเชิญ Herobrine ออกมาได้ โดยจะใช้บล็อกทอง บล็อก netherrack redstone torch และ mossy cobblestone โดยให้เราทำตามพิธีกรรมดังนี้ เราจะเจอเหตุการณ์ต่างๆ ที่ Herobrine นั้นจะมาหลอกเรา และนี่ก็คือที่มาของ Herobrine ถ้าหากอยากให้ผมไปเรื่อง creepypasta เกี่ยวกับ White Eye หรือ Herobrine ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ